เมื่อผมเจอไม้ไผ่ในเกม Ghost of Tsushima ผมไม่ยอม A L B X L B A B B แท่นฟันไม้ไผ่โคมัสึเฮ้ยสามเหลี่ยม เฮ้ย คุณช้าเกินไป อูระอ๋อ ได้แล้ว อุ้ย กดผิด อุ้ย กดผิด L B X L B A อุ้ย กดผิด อุ้ย ยากจังอะ A L B X L B A อ้าวฮ่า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 อุ้ยจริงเหรอโอ้ยโอ้ย ยากมากอะอุ้ย อุ้ย ผมไม่ยอม เฮ้ย L B X L B A B B A L B X L B A B B A L B X L B A B B ไม่ใช่ A L B X วิอย่ามี8ท่อนแล้วกัน ก็ไม่เท่าไหร่นี่
ยืนทำไรคะ
ผมยืนฟันไม้ครับ โอ้คุณเจมส์นึกว่าหลับแล้วยังดูอยู่เหรอเนี่ย ไม้ไผ่ยังตึงขนาดนี้ แล้วพวกมองโกจะขนาดไหน ฝากติดตามผมในไลฟ์ด้วยนะครับ1 ทุ่มนะ มีทุกวันครับ ให้ทายว่าในคลิปเนี่ย ผมได้ฟันไม้ไผ่ไปกี่ครั้ง